สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำขอบรองเท้าแตก เคยเจอไหมขอบพวกนี้แตก ขอบพวกเนี้ย หนังมันแตก เราก็ต้องรื้อหนังตัวเก่าออก เคยเนี้ยแล้วนี่มันจะเป็นยาง เห็นไหม รื้อออกรื้อออกเสร็จเราก็ใช้หนัง หุ้มใหม่ ใช้หนังบาง หุ้มเข้าไปใหม่ เนี่ยตัวนี้เราหุ้มแล้ว เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้กำลังจะหุ้ม เยอะมากเจอเคสไอ้ ไอ้หนังตรงนี้แตกอะ ไอ้ขอบส้นรองเท้าแตกเนี่ยเยอะ เจอบ่อย วิธีก็คือเนี่ย ตัดหนังใหม่ มาหุ้ม แล้วก็เย็บ เมื่อตัวนี้มีปัญหาเยอะมาก แล้วก็การแก้ก็คือตัด ตัดหนังใหม่มาหุ้ม หนังต้องเป็นหนังนวลนะ หนังนิ่มก็คือเช่น หนัง หนังแพะก็ได้ หนังแกะก็ได้ แล้วลงน้ำยา ลงน้ำยาช่วย แต่ถ้าติดด้วย อ่า พี วี ซี นี่ไม่ค่อยอยู่นะ ต้องเป็นหนัง หนังจะทนกว่า เดี๋ยวเราก็ไล่ ทากาวอีกรอบ เก็บไล่ไล่เก็บไป ต้องเก็บและดึง เก็บและดึง แล้วก็ดึงดึงไล่ ต้องไล่ดีๆนะ ถ้าไล่ไม่ดี แล้วเด็กก็ลงสปา แต่ตั้งแห้งเดี๋ยวเราก็เก็บอีกทีหนึ่ง เก็บอีกทีหนึ่ง เก็บเสร็จแล้วต้องเย็บ เย็บเข้าระหว่างนี้อีกทีหนึ่งนะวิธีการเก็บขอบรองเท้าส่วนมากจะเจอบ่อยตรงนี้แตกพังนะ ทีนี้ตัวนี้ที่คนติดตามกันอยู่ตอนนี้ก็ ไล่เข้าทรงแล้ว ไล่ดึงทรง ไล่ให้มันเข้า เข้า เก็บเดิมแล้วแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ย เราจะใช้ผ้าเก็บ ผ้าแคนวาสเนี่ยเก็บมาทำผ้าสีดำแต่ตรงนี้ที่สำคัญช่วง pattern ตรงเนี้ยเราต้องผ่าเพื่อจะ ต่อ ให้สนิทมากที่สุดอย่าให้มันอย่าให้มันนูนมากที่สุด อ่ะ เนี่ย พอต่อสนิทเดี๋ยวเราก็ลงสี ย้อมสีเราต้องย้อมสีผ้าแคนวาสก่อนสีดำ เสร็จแต่ผ้าแคนวาสสีดำก็มีนะ แต่พอดีมันบางก็เลยอยากได้ตัวตัวดี ก็ย้อมนี้เสร็จเห็นไหม ผ่า พอย้อมนี้เสร็จ เราก็เก็บพวกนี้ฝังเข้าไปข้างในส่วนข้างในเนี่ยเราใช้หนังหมดแล้ว เราใช้หนังครับข้างในเราใช้หนังหมดเลย ซึ่งตัวเนี้ยที่เป็นแผลเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีน้ำยาตอนนี้เราน้ำยาอยู่ มันจะเป็นน้ำยา เป็นยางยางนอกอะ่ะ เพื่อจะ เคลียร์ปิดแล้วให้มัน เป็นตำหนิน้อยที่สุดแล้วมันจะดูกลมกลืนไปกับรองเท้าเลยแต่ต้องใช้ผ้าแคนวัส โปะลงไปหน่อยด้วยแล้วเก็บ เก็บ ตอนนี้ก็ ทำยากมากคู่นี้เพราะว่ากาวร้อนเยอะมาก แล้วไหนจะมาเก็บขอบเก็บอะไรอีก นะ ก่อนอื่นเราต้องเก็บงานประสานก่อนประสานชิ้นงานพวกเนี้ยให้มันเข้ามาอยู่นี่ ก็อยู่ตำแหน่งที่มันโอเคก่อน ใช่ปะเนี่ย ตรงเนี้ยเราต้องเปิดเราเปิดหมดเลย เปิดเพื่อจะ ได้ขวางผ้า การเชื่อมต่อมันจะได้ เห็นไหม นี่คือการเชื่อมต่อแต่คนส่วนมากจะเชื่อมต่องี้เลย ซึ่งไม่ยอมเก็บขอบตรงเนี้ยมันก็เลยดู พอลงอะไรมันก็จะดูแข็งๆดูเป็นสันแต่การเก็บ pattern เนี่ยเราต้องต่อ pattern อย่างนี้ขวางเข้าไปนี่ชิ้นนี้กับชิ้นเนี้ย เห็นไหมพอดูออกไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันขวางกันอยู่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดนะคู่นี้ก็ การ้อนเห็นต้องเก็บพวกนี้นี่แล้วเก็บพวกนี้การ้อนอีกอย่างเนี้ยเคสอย่างเนี้ย ก็ต้องเก็บก็ต้องตอนนี้รอรอยางจากต่างประเทศอยู่ นะต้องใช้ยาง โอเคนะติดตามต่อไป